ทานมาคุมเนี่ยเรามาอื่นนี่ไปซื้อเรื่องใส่
เอาตั้งไกลๆเอาไปตั้งไกลๆได้มองเบิ้งลองเบิ้งไอ้เจิดขึ้นฟ้าดิบรรยากาศมื้อแลงบ้านเฮาโอ้ยคุณยายคุณยายสิพาเก็บถ่านมาซั่นพี่น้องเอ้ยอ่ะเอามาตั้งไกลเออตั้งไกลๆอีกเอาออกถอยมาอีกเอออย่าเอาเข้าไปใกล้จังสิเห็นกองถ่านเผาถ่านข้างบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ เห็นบ่ยายหมกชื่อมันไง
ถอยถอยหลังมาอีกอืมเห็นแต่ข้างฝาอย่าเออเลยแล้วเอ้ยถอยไปอีกตั้งไว้ไกลๆอ่ะอันนั้นเตาน้อยสิอันนั้นเตาน้อย
เอาเห็นบ่ยายหมก หมกชื่อมันหมกส้นมันไง
อ่าเอาตั้งตั้งเลยเนี่ยเลยแล้วขาตั้งบ่แม่นเรือโอเคได้เลยได้เลยนะโอ้เผาถ่านเดี๋ยวลูกก็มาเอาทีเนี้ยขายมันลดเด้ออย่าสู่ให้มันใช้ฟรีมันหาเงินกันใช้ได้
นี่นะแม่ชอบนึ่งข้าวกินลูกไปลูกมามัน
ไปนั่งฟากทางหุ้นไปนั่งฟากทางหุ้นว่าอันเก้าอี้ว่าพอดีเลยโอ้ทานไม่ใหญ่เนาะเพิ่นน่ะตอนบักใหญ่ว่า
ลูกไปมาทุกผู้ทุกคนยามปีใหม่เลยบ่มาก็น้องมา
บ่ต้องเลยเขาหาเงินได้อย่าสุไปให้เขาใช้ฟรีเออ
มา ถูกมันบ่ซึ่งเบิ่งก็บ่ให้มันแล้วอยู่จังได๋ก็บ่
<laughs> ลอยยกเอาไปยักเลยอ่ะ
เห็นร่างเขาเจ้าแก๊สก็บ่มีเป็นงั้นเป็นงั้นทั่วเอาไปจากคนก็ชอบนะก็สิว่าได้แล้วเรื่องอยู่ตรงนั้น
บ่บ่ต้องให้มันบ่ต้องให้มันเอามาซื้อยายเฮ็ดงานแฮงนะลูกก็เลี้ยงให้ฟรีบ่ต้องเลยจ่ายตังค่าขนมมาแลกเอา <laughs> ไปกินเหล้าบวกเหล้าค่าเหล้ายังมีบวกกันนะ
เอ้ยบ่อยากก้อนมักง่ายง่ายเห็นบ่
ยังว่างามงามอยู่ทานดูดินะเออโอ้ไม่ยังดีเนาะไม่แก่นนะเอามาเผาถ่านเบิดแล้วหมดสภาพเลย
ย่าเก็บเอาข้างหน้าแห้งๆก่อนข้างล่างมันเปียกอยู่
อืม
ยกไปให้ก็ไปงั้นน่ะเดินได้ไงไปเบิ่งข้อจ่ายนะปลากูบ่ไปเบิ่งก็คือบอกไอ้หมางหมางเลยว่าบ้างบ่บ่กล้าว่าไปย่ำข้อจ่ายให้ได้เลยไปหนังว่าเดี๋ยวผมทำผู้พันกันก็บ่ใจว่ามีแล้วเบิ่งแล้ว
อืมบ่มีเวลางานหลาย
เฮ็ดงานเฮ็ดงานมันเฮ็ดสองคนผมงานบ่จ้างของนะเวลางาน
ทำเป็นตันรวยทำงานแต่ละคนนี่ทำเป็นตันรวยโอ้ยพอฟังแล้วมีแต่หนี้ชีวิต <laughs> เงินแต่ละคน
เอ้าที่งานเลยเฮ็ดได้แม่ก็เฮ็ดไปก่อน ถ้าเฮ็ดบ่ได้น่ะแม่ชอบนึ่งข้าวกินมันอมหรือปิ้งนั่นปิ้งนี่มันก็หอม แม่เป็นคนโบราณเรื่องลูกเรื่องเต้ากระทานเนี่ยเรื่องไงนะลูกเอ้ย แม่บ่หวังชื่อหวังขายหรอก
เผาถ่านแลกข้าวให้ลูกกินตั้งแต่น้อยจนใหญ่อะนะ
ก็ยังว่าเขาก็ยังร่างมาเบิ่งกันเอาใจเกียงหนึ่งให้เบิ่งเอาอัน เตาดินเนาะก็ มาชอบการเราก็ชอบกระสานแม่อีหมู กระเตาแบบนี้นะยายคือไปเอาแก้มใหญ่ดูในห้วยในห้องพอแล้วก็ให้ไปรูมแล้วเอาสั่งกระสือโป๊กคนโคกวะ เจ้าก็หาบเข้าหาบงามไปแล้ววะ ยายนะลูกกับผัวให้มันเข้ากูรู้ว่าให้นาเขาวะ พอขึ้นมาก็แม่อีกคนนึงวะ ยังลูกให้วะ บอกมาก็มาไงไงคือไง
อืมอืมเห็นแก่นดีจังนะไม่ใครหั่นดีจัง
ก็เห็นบ้านอยากกันอ้างแล้วแม่ก็เห็นได้กินแม่ ก็ถือทำไมมวยเขาก็เมียนไงก็อ้างจะองค์ยำบริเคค่าอยู่ทัวแม่บ่มัก บ่กองคุณแม่เงาแต่นี่ไปพูด ของเก้าใหญ่อยู่หกนะ อันไม่ไม่อาหารไม่อันคือว่ามืองานห้างไม่ขู่ห้าง ชอบนึงวะ ตั้งห้าคืออันนี้ไม่พอ
อืม กระทกโลกเหี่ยวแล้วเนาะอันยุบลงบนน่ะเครือกระทกโลกมองแห้งลางถึง
แม่ให้ได้ให้แม่ให้ไปก่อน แม่เป็นคนมักทุกข์ แม่เคยทุกข์แม่ไม่เคยมีที่มีทางลูกเอ้ย มีที่มีทางก็พวกกูสั่งกินว่ามันเป็นให้วะคุณนะ บางอย่างหัวบางใจหัวคือใครอยู่บ้านพงงานพออีกินงานแบบก็ถือมีดแกงกิ้วแกงกิ้ว ก็เข้าหา
อืม
มีทุกอย่างมีทุกอย่างของบ้านโตก็มีทุกอย่าง ในหมู่ว่าไป อาหารก็ อ้าวก็ไปขุดเอาแม่ไว้บนก๊อกมันนะวะ สายแง่บ่มีสายแง่ ขุดเอาอันนี้มาก็มาพูดนี่ไปถังนึงหน้าบ้านพูดมาเอาขี้งัวใช้งามจังก่อนอ่ะ
ข้าวทองหน้าบ้านอย่าให้ตายนะไว้เวลาหน้าท่านเอาฮากมาต้มชาเป็นชาเป็นยานะ
มันก็มีหรอกมีฮอดใบหอมจีนมีฮอดไอ้ ไอ้ไอ้หยังเต้าทุ่งนะใบผักข้าวผักแถว ส่งกับยักษ์พวกยักษ์ฝั่งให้ที่แกงามบ่มีที่มาหาที่ที่ที่ก็บ่มีนะฮะ ให้จำของมืออย่าลืมสั่งชาติไปเถอะมาเถอะ
ยามบ่มีก็ว่าทุกข์ยามมีแล้วก็ยิ่งทุกข์กว่าเก่าบ่หยุดบ่อยู่เนี่ยหาความสบายตอนไหน <laughs> ชีวิต อืม อายุเอเออยู่ริมริมหันระวังเฮ้อไอ้อะไรนะรั่วเขาสิห้อยมาใส่อะ
ไอ้ แม่บ่อยากสำบายหรอกกูเฮ็ดได้อย่างได้
<laughs>
บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดเสียเลยเป็นไปบ่ได้เข้าใจบ่
เออ
แม่เป็นคนมัก อยู่อยู่
ดีแล้วสุขภาพแข็งแรงอืมอืม
ตั้งแม่ก็อยู่กับงาบ่ได้หรอกเห็นบ่จำฮู้จำยากอะใคร
เดี๋ยวนี้แก
เคยสอนบ่ ยายจะยาย
เออ
ก็เบิ่ไม่จะแกงบอนก็เป็นอยู่หุ้มมาเจ้า
ค่อยกับมือไว้ติดไว้ไปอยู่ได้บ่มีผู้ใดสั่งน่ะอืมเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่เนี่ยอืม
หมกผัก แม่ก็บ่ใช่ปากของที่ทำเพิ่นบอกหยังเอาเบิ่งเฮ้ยกินบ่กินก็แล้วแต่
อืม
พาเข้าง่ายพาง่ายแกงลูก เออเฮ็ดไว้มันอีกินบ่กินก็แล้วแต่งาบอกว่าเขาก็อมซ่อมไว้ เอาฝ่ายชีฝ่ายชีก็ไม่ตอกหรอกกูเฮ็ดให้อะแล้วก็ห้ามลูกไปให้ บางทีเขาก็กิน บางทีเขาก็บ่กิน ห้าคำแปดคำก็ไปไหว้ปู่ไหว้งาก่อน แล้วก็กลับมาไหว้ผัวพาลูกไหว้ผัว แม่ที่สำคัญสำพอแม่ไปอยากได้น่ะเบิ่งเพิ่นสอนแบบ
อืม
ทุกอย่าง การเพิ่นสิให้ใจเสีย ก็ชาติหน้างานะ แม่บอกเขียนเลยก็ชาติหน้าจะมาเป็นลูกไทยจะมาเป็นท่านเหยอให้มาเป็นลูกแม่พอแกว่าแกบอกแกมาหาแกให้
อันนี้เว้าเว้าคำเดียวย่าย่าบ้านลางย่าพอน้องมิวก็พูดอยู่นะเออหนูลูกสาวแม่เด้อบ่แม่นลูกสะใภ้นะอืมเป็นลูกสาว
บอกอย่างแม่เอาเบิกแล้วก็แม่เขาบอกแค่คำเดียวว่าเจ็ดคำแปดคำสิบห้าคำให้โตเห็ด
โอ้
ไปปูให้
ดีก็ไหว้ละผัวบ่ดีก็เฮ้ยบ่ไหว้ละ
พอ
<laughs>
ห้องนี่แม่รวมอยู่แม่ก็ไว้
ใช่ไหม <laughs> อันนี้คู่อันนี้คู่คู่มวยซ้อมสร้างคู่หัวคู่หวยพอ
อารมณ์ดีถ้าว่าถ้าว่าอารมณ์บ่ดีถ้ามาอุ้ยโง่ยุ่งที่ก็ ไม่ว่าพายกันเดียว
<laughs> ยามดีก็ไหว้พ่อมึงตียามโมโหขึ้นมาก็มึงกู้เลยคู่นี้คู่โหดนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> เผาทานสากันเนี่ย
ว่าเขาเฮ็ดก็พาลูกก้าพาเหงาก้ามันก็พอแล้วยิ้มเงาแค่ขาวแค่ๆเนาะ
อ้าวเดี๋ยวนี้หลังๆมาสองสามปีนี้บ่ได้พาลูกกลับวันพ่อพ่อเลยนะเนี่ยหลังแต่ก่อนค่อยก็พาลูกเฮ็ด หลานเฮ็ดยาดาเฮ็ดอืมยังปีใหม่เขามาไหว้อ่าสงกรานต์ยังไงมาหาส่งน้ำค่อยก็ให้ลูกเฮ็ดอยู่แต่ลูกเขยบ่ให้กราบไอ้พื้นน่ะนะบ่ให้กราบเท้าอ่ะนะให้แต่ลูกๆกราบนะคะลูกเขยก็ยกมือซื่อๆเออ
ของแม่อยู่ที่นะ
ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่ในเทศกาลสงกรานต์นะคะ เออปีใหม่ไทยก็เออเฮ็ดอยู่อยู่เนี่ยลูกสาวเอาดอกไม้มาเขาก็เอามาเฮ็ดทุกเที่ยนั่นล่ะ หาน้ำหาท่าล้างมือล้างเท้าแม่อยู่ อะไรจะเฮ็ดหลายแล้วไปยกขึ้นมาเดี๋ยวก็ยกเข้าหั่นเออ เอวดีกว่าลูกสาวดอกละ
ไว้เงี้ย เอาอีกไว้เงี้ยเดี๋ยวมื้อเช้ามาก็บ้าบกเบกเอาเข้าให้เอา
เออข้อยนี่อ้วนคักได้ขึ้นมาหกสิบแปดป่ะ แล้วฝนบ่ตกใส่ติละ
ก็ของหน้าก่อน ของร่างหมูแห้งดี
อืม อาชีพเก่านะฮะอาชีพหาเงินหาหาแลกไอ้เผาถ่านแลกข้าว ให้ลูกจนใหญ่เด้ออายนะเป็นผู้สาพอเลื่อยไม้นะคะแทนแม่
ว่าจะเลี้ยงลูกเป็นไงล่ะก็เลี้ยงแม่จนตายหน่อย
<laughs> เอาธรรมดานะคะ อืม
แม่คิดอย่างที่ไงหาเงินตัวบุ้งถือไปฆ่าไก่ตัวละถึง ขายก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงลูกครูชวนหนังสือก็บ่ซื้อให้คุณยายค่อยนะ ครูชวนทางนั้นไปเลี้ยงลูกได้สื่อเมียน้อยเต้นะ ไปงานเพิ่นก็ยังให้จบไปสิ แต่ชอบออกบ้านโพดให้เราไปเบิ้ง ไปเบิ้งหนังหนังอันชื่อเรื่องปลาบูแม่ก็บอกกินปลาบูชอบไปนี่เหรอ
อืม
นี่คือเอาเข้ากินแม่แม่ค่อยวะ
คุยเพลินนะคะอารมณ์ดี
มันจะเป็นเห็นบ้างกันจิ้มกันจิ้มคือผูผูพังพังไงเห็นบ้าง
อืม
แต่ว่าเราก็ไงเดี๋ยวนึงนะ
ใช่เวลามันไปลากรถไถทางใดเจอท่อนมุมท่อนไม้ก็ลากมาให้แม่มันอยากกินนะบอกมันกันนะเว้ยนะ
มันมีปัญญาว่าองค์เอาจากห้างเอาไปไว้ตรงใจเอ้ยบ่อยากได้หมุนแม่ไอ้จิ๋ว องค์นะเอาแกขังแองของลูกกันยุกแดงให้ไว้กระไดห้องน้ำงา มันคือมั่งแล้วมึงก็เอาไปไว้บนร่างช่วยงานอย่างบ่มีเวลาไอ้แค่ให้นะคือ
เอ้ย
ว่า ขี่ก้อนขี่กระโพดลูกกระโพดก้อนแล้วอีไปเอามาอยู่อ่ะเมียมันไปเอามาแล้วก็บู๊แม่ก็บ่ได้เข้าให้ดูนั่นน่ะ
อืม
แม่ก็ว่าบอกแค่เดียว
จากแต่ละคนนะคะว่าเวลามันต้องตั้งใจแล้วที่เฮ็ดของซั้นบ่ว่าอันหยังละโอ้ยตอนตอน
พอ
ไปเรื่อย
แล้วขมันบ่เอาแม่ก็คิดแค่ถ้าว่าให้แม่จะเอารถไปเอา รถเข้าไปอย่ามาตั้งบน ก๊อกน้ำตัวน่ะ ถ้ามันบ่เอาอื้อเอามึงบ่ส่งอ่ะ องค์อีแกตั้งแต่สมัยบ้านรางก่อสามลูกร้อยกว่าน่ะ
อืม
เบิ่งด้วยน่ะ ของขนาดไหน อันนี้องค์หน้าบ้านนั่นคือไม่กว่าน่ะอันนี้องค์มาจากบ้านรางหมดกว่าน่ะ กูให้อย่างอ่ะแล้วก็ให้เด็กๆลูกนึงอ่ะแกก็เอาโคกขึ้นมันได้ให้อ่ะไม่ใช่ว่าได้ฟรีๆโคกขึ้นแล้วเอาเป็นเจ้าให้ก็เอาแล้วกันมาบอกว่าแกก็ขอองค์มาก่อนแกก็ตั้งอยู่อย่างอ่ะองค์แม่ก็อ่ะ
อืม อืมเว้าเรื่องยายเนาะอยู่นอกแล้วก็บ่ค่อยได้เห็นสองยายอยู่นำกันนั่นนะเออเอาว่ากันไป
ลูกไผ่ก็ลูกมันให้เงาให้จังไดจังคนจังเข้าแล้วอ่ะแม่ก็ยัก
แม่น
หนาว
เพิ่นบ่แข็งแรง
แต่กับ
เอาไว้อยู่ใกล้ลูกใกล้เต้าดูแลกันไปน่ะยาย ยายแข็งแรงก็ดีแล้วรักษากายใจ เพิ่นน่ะอยู่ใกล้ลูกใกล้เต้าก็หายห่วงหั้นล่ะเนาะ
ก็บ่มี
อืม คุยเพลินแล้วนะคะคุณยายนะคะ เออ เผาถ่าน เผาถ่าน อาชีพเก่าเลี้ยงลูกจนโต มื้อนี้เจ็ดสิบเอ็ดยังมานั่งเผาถ่านไว้ให้ลูกกินอยู่เด้อพี่น้องค่ะ <laughs> โอ้ย เบิ่งเอา